ในหมดตัว ไม่มีเงินจริงไหมนาราบอกตรงตรงนี้แบบไม่อายเลยนะ ไม่มีเงิน ไม่มีรถ และก็ไม่มีบ้าน ไม่มีหลาย ๆ คนที่บอกว่ามี
สิ่งที่ตามมานะฮะก็ส่งผลกระทบต่อตนเอง ส่งผลกระทบต่อครอบครัวส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนสำหรับคนรุ่นใหม่ฮะ ใครที่ไปเชื่อข่าวลือข่าวปลอมดูบทเรียนนาราแคปกระเทยพร้อมพวกซึ่งพวกเขาส่วนหนึ่งเนี่ย ไปร่วมกับม็อบทะลุแก๊ส โดนออกหมายจับและโดนจับกุมขณะที่ไปเยี่ยมแก๊งของพวกเขา นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นท่าทีของไม้ที่เคยเข้าร่วมกับม็อบ112โดนคดี112ก็กำลังเปลี่ยนแปลงไป นี่แหละกลยุทธ์การจับปล่อยและสาวผู้บงการ ทุกอย่างมีเวลาของ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นต่อเนื่องแหละ นาราแคลปกระเทยกับพวกของเขาตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าจนตรอกแล้ว
นาราไม่ขอโทษใครอยู่แล้วเรื่องนี้ ดูแลตัวเองอะ ให้มันดีก่อน ก่อนไปห่วงคนอื่นเขา อันนี้พูดด้วยความเป็นห่วงนะ ตักน้ำเนี่ย แล้วดูตัวเองซิว่าอนาคตตัวเองไปถึงไหนแล้ว เขาไปถึงไหนแล้ว เขามีเงินมากมาย ไม่ต้องไปนั่งห่วงเขา เขาเคยห่วงตัวมึงเองหรือเปล่า เขาก็ไม่เคยห่วงตัวเรา ถ้าเขาห่วงตัวเธอเนี่ย เธอต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น เธอจะไม่นั่งมาใช้เฟซอวตาร เขาต้องเป็นแบ็คให้เธอ เขาจะต้องช่วยเหลือเธอ ให้เธอเนี่ยไม่หาเช้ากินค่ำ เขาต้องมาเคนเงินเดือนให้เธอ เธอแล้วค่อยมาปกป้องเขา ว่าทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ ใช่ รู้อยู่แก่ใจ แล้วคืออะไรรู้ปะ อยากทำแรงกว่านั้นด้วย แต่สิ่งที่ไม่อยากทำแรงคืออะไรรู้ปะ ก็กลัวโดนจับเหมือนกันวะไม่มีเงินจริงไหมนาราบอกตรงตรงนี้แบบไม่อายเลยนะ ไม่มีเงิน ไม่มีรถ และก็ไม่มีบ้าน ไม่มีหลาย ๆ คนที่บอกว่ามี ส่วนของพี่มิกอะ ส่วนของพี่มิก เป็นแค่คนเดียวที่นาได้ออกช่องเขา ฉันไม่อยากลอง คือ อย่างของพี่มิกอะเป็นคนเดียวที่ยังอยู่กับนารา ไม่อยากร้อง เรื่องอื่นจะร้องได้ฉันไม่ร้องเลยนะ นาราร้องเรื่องเดียวคือเรื่องเพื่อน เพราะตั้งแต่นาราเกิดเรื่องมานาราไม่เหลือใคร นาราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลายคนอาจจะไม่อยากคบหรือไม่อยากคุยกับนารานาราโอเคหมด แต่ว่าเรานั่งดูนั่งย้อนเวลาตั้งแต่นาราอยู่มกรุงเทพมาอยู่ตรงเนี้ย ที่นาราร้องไห้เพราะนาราซึ้งในความที่เป็นพี่มิก นารายืมเงินพี่มิกค่าประกันตัว 90,000 แล้วก็พี่คนหนึ่งแต่พี่คนหนึ่งก็ทวงนาราตลอด เราทักไปบอกพี่มิกว่าแม่หนูไม่มีเงิน หนูขอยืมค่าประกันตัวแม่หน่อยได้ไหม พี่มิกก็โอนมาให้ แล้ววันที่โดนจับด้วยกันอ่ะเราทำบริษัทร่วมกันแล้วพี่มิกเราก็บอกพี่มิกหนูขอโทษนะแม่ที่ทำให้แม่เดือดร้อนนะ สิ่งที่ยายมิกตอบว่าฉันคืออะไรรู้ไหม ไม่เป็นไรเลยลูก สู้ต่อไป ทำไมยีมิกถึงกล้าพาฉันไปถ่ายคลิปอยู่คนเดียวในช่องเฉลิมศรีที่ไปกินหมูกระทะ นารามีความสุขมากเพราะนาราไม่ได้ถ่ายกับใครเลย เราก็คิดว่าพี่มิกเขาก็เป็นคนเดียวที่ไม่ลืมเราอ่ะ นางจะถามกันตลอดว่าแม่หนูจะได้บ้านนางก็ให้กำลังใจนารา หลังจะถามเราตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ผลิตภัณฑ์เราขายไม่ได้นะเราผิดสคบไม่เป็นไรมึงจดเลย ลูกสาวไปทำหน้ามาศัลยกรรมสวยมาก ที่จะแชทมาฉันตลอดมันคือกำลังใจเล็กๆสิ่งสำคัญที่ฉันต้องการน่ะ มันแค่กำลังใจเล็กๆที่ฉันต้องการแต่ว่าไม่มีใครให้ฉันมีแค่นางคนเดียวมันคือเพื่อนในร่วมวงการน่ะ ทุกคนกลัวหมดว่าให้ไปออกช่องอ่ะแล้ว เขาอ่ะจะมีใครต้อนรับไหมมีก็มีเยมิคนเดียวที่ได้ถ่าย
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นการเคลื่อนไหวของนาราแคลปกระเทยที่มีการเคลื่อนไหวนะครับด้วยการออกมาพูดนะครับบอกว่าจะกลับประเทศละนะจะไปกลับมาสู้นะครับขายของตอนนี้เพื่อนก็ไม่มีเงินก็ไม่มี นะครับที่สำคัญเขาถูกลอยแพนะครับหลังจากที่นะทำการรับจ้างทำคลิป 35,000 บาท นะครับ 35,000 บาทเพื่อทำให้กับ Lazada ในการขายของปรากฏว่าไปทำการดูหมิ่นเหยียดหยามเสียดสีสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับก็ถูกแจ้งความในคดีตามกฎหมายและถูกนะครับแจ้งข้อกล่าวหาไม่ใช่คนเดียวฮะยกแก๊งเลยนะฮะพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวขึ้นงานการต่างๆก็หมดไปถอยไปนะครับแล้วก็จึงเป็นที่มาของการออกมาร้องไห้ขอความเห็นใจ ในเชิงงานสังเคราะห์คงเป็นบทเรียนที่แสบเผ็ด นะครับสำหรับเขาเองและกับกลุ่มที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ตอนเกิดเหตุการณ์แรกๆนะครับเขาบอกว่าโอ้ยถ้าเขาไม่กลัว1-2จะเอาหนักกว่านี้ก่อนจะเอาหนักยิ่งกว่านี้ นะฮะปรากฏว่าได้ไม่นาน นะครับก็เนี่ยฮะถูกแจ้งข้อกล่าวหาพอถูกแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ไม่มีใครคบหาสมาคมด้วยก็พยายามขอโอกาสจะกลับมาขายของที่ผ่านมาก็โบยบอกว่าขายของไม่ได้ขายของไปไม่มีคนซื้อ นะครับขายของไป ไม่มีคนได้รับความสนใจคนที่ให้การสนับสนุนกองเชียร์ที่เอาเลยเอาเลยเอาเลยในโซเชียลมีเดียหายหัวหมด นะครับทำให้เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสิ่งเหล่านี้คือบทเรียน นะครับการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของอำนาจ นะครับพอได้รับคำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง สิ่งที่ตามมานะฮะก็ส่งผลกระทบต่อตนเอง ส่งผลกระทบต่อครอบครัวส่งผลกระทบต่อธุรกิจต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนสำหรับคนรุ่นใหม่ฮะ ใครที่ไปเชื่อข่าวลือข่าวปลอมดูบทเรียนนาราแคปกระเทยพร้อมพวกซึ่งพวกเขาส่วนหนึ่งเนี่ย ไปร่วมกับม็อบทะลุแก๊ส โดนออกหมายจับและโดนจับกุมขณะที่ไปเยี่ยมแก๊งของพวกเขา นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นท่าทีของไม้ที่เคยเข้าร่วมกับม็อบ1-2โดนคดี1-2ก็กำลังเปลี่ยนแปลงไป นี่แหละกลยุทธ์การจับปล่อยและสาวผู้บงการ ทุกอย่างมีเวลาของมัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินโดยธรรม ที่โดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารชาติทุกที่ที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกดีจงพระบารมีก็ยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชา ว่าไง เราชาวประชาอยู่ดีกินดี การตรงไหนเพราะงานหนักไม่ค่อยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงตา
ที่เรนา สุสวยสายพระเจ้าสว่างคอยตาม คอยตามพระไทัยที่เมตตา ถ้ามีใครทำจริงไม่คุณไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ดีชมพระบารมี ขอยิ้มจึงน้ำตา ถ้าให้ที่อธิบายเป็นบุญนานา คงต้องใช้เวลา เท่าชีวิตนี้ รักกันตามพระคนไทยคอยตามมาของพระราชาว่าไงนะชาวประชาอยู่ดีกินดี ถ้าตอนไหน ถ้าตอนไหน ไม่ค่อยฟังจากจุฬานี้สิ่งจุดดี ที่เป็นที่นี้ มีราชาผู้ทรงตา รักกันตามพระคนไทยคอยตามมาของพระราชาว่าไงนะ ชาวประชาอยู่ดีกินดี ถ้าตอนไหนถ้าตอนไหนไม่ค่อยฟังจากจุฬานี้สิ่งจุดดี ที่เป็นที่นี้ มีราชาผู้ทรงตา